พบกันนะครับรถคันนี้เชื่อว่าเป็นรถที่เขาเรียกสายแคมปิ้งหลายๆท่านนี่ ให้ความสนใจแน่นอนนะครับรถตู้ สายชิลคันนี้ นะฮะช่วงนี้นี่ ช่วงหลังมานี่ รถตู้นี่มีทางออกไป สายแคมปิ้งพอสมควรเอามาทำมาดัดแปลงกัน นะเป็นรถบ้านรถออฟฟิศเป็น food truck นะครับเพราะว่า ผมมองว่ามันไม่ต้องต่อเติมอะไรเยอะปรับปรุงอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองส่วนคันนี้นี่ ก็ถือว่าสภาพเดิมๆของเขาเองเนี่ยจริงๆก็เป็นที่ตามหา สำหรับคนชอบรถตู้อยู่แล้วนะครับ พวกรถตู้สายชิลในตัวนี้นะคันนี้ดูสภาพงานดีเรียบร้อยนะฮะ <coughs> สีสัน สะอาดทีเดียวเชียวนะเรียกว่า ดีกว่าที่ คาดการเอาไว้เยอะมากนะครับนะคันนี้สามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ดูอย่างนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นรถบ้านใช้งานส่วนตัวนะสภาพเรียบร้อยเลย เครื่องก็เครื่องดีเซลอยู่แล้วดีเซลมันก็ แข็งแรงทนทานของมันอยู่แล้วนะครับเจอกับรถที่ถึงแม้จะมีอายุอานามแต่เรียกว่า ได้รับการดูแลรักษามาเป็นอย่างดีมันก็ยังน่าใช้นะครับแล้วก็รถคันนี้บอกได้เลยผมมั่นใจ นะครับว่า มีคนชื่นชอบและเฝ้ารอมัน อยู่ตลอดอยู่แล้วคันนี้มาเนี่ยผมมั่นใจนะครับไม่นานแน่นอนไม่นานแน่นอนนะฮะ ก็สนใจ คันนี้เชียร์ครับเชียร์เป็นการส่วนตัวนะครับเพราะว่าก็ชอบส่วนตัวนะครับมีแค่บางจุดเท่านั้นเองในความรู้สึกส่วนตัวว่าตัวเองอยาก ให้มันอีกนิดนึงแต่คันนี้ถือว่า คุ้มค่ามากนะครับสนใจก็ติดต่อดูครับ นี่ก็อีกหนึ่งรถ